คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมาย้อนชมบรรยากาศในค่ำคืนแห่งเสียงเพลงณใจกลางสุขุมวิทกับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Dances and Dream ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เก้าอี้ของเราทุกตัวเนี่ยถูกเติมเต็มด้วยพลังแห่งความรักในเสียงดนตรี และในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก็ถูกจัดขึ้นเนื่องในโอกาสร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ของมอริส ราเวล นักประพันธ์เพลงผู้เป็นกวีแห่งฝรั่งเศส ผ่านบทเพลงอันงดงามบนแกรนด์เปียโนฟาซิโอลีรุ่น เอฟ สองสองแปด และ เอฟ สองหนึ่งสอง บรรเลงเปียโนโดยอาจารย์กฤษ นิรมิตธรรม และอาจารย์วศิน ประเสริฐลาภ ทาง Peterson Sukhumvit26 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ำคืนสุดพิเศษ กับก้าวเล็กๆของเวทีดนตรีคุณภาพใจกลางกรุงเทพ เราหวังว่าคอนเสิร์ตครั้งถัดๆไปจะได้พบกันใหม่อีกครั้งนะคะ